สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันเสาร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานรายวันของซอแอนและบอสบอย วันนี้ทั้งคู่ทำงานด้วยกันค่ะ วันนี้คณะหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงที่วัดหนองตาลสุวรรณาราม อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ซอแอนมีแค่คิวงานเดียวนะคะ มาที่ใจเกินร้อย เอฟ ซี แฟนคลับแถวโคราช นครราชสีมา สะดวกก็เดินทางไปให้กำลังใจซอแอนและบอสบอยกันได้ วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะคะ พรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้วค่ะ ใครที่สะดวกก็มาเป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านด้วย วันนี้บอสบอยกับซอแอนก็คงจะเหนื่อย จบจากงานศพก็ต้องไปทำงานต่อ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ท่านใดมีฝา เอ็ม ร้อย ก็อย่าลืมพกติดตัวไปด้วยนะคะ เผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดี สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดเดินทางไปได้ แอดก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วย สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีแฟนเพจ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ